ให้มันแซ่บ มาม่าก็ได้ กูละเบียโควิดหลาย <laughs> มาก อยากหัว โควิดแล้วเนี่ยเป็นประสาท โอ้ย ส้วมกะล้างแล้ว เฮือนกะกวาดแล้ว ยังบ่แล้วเบิดซุอย่างดอก คือคนประสาทเสียเนี่ย ฟังเพลงเช้ามาก็ได้ โอ้ย เกิดในยุค 90 ฟังเพลงเก่าๆ วนไป เต๋าสมชาย เข็มกลัด <laughs> พงษ์พัฒน์ พงษ์พัฒน์ มันก็ม่วนอยู่นะ ยุค 90 ก็ได้เนาะ เกิดยุคนี้มันก็ม่วนในยุคนี้ล่ะ <laughs> โอ้ย ไอมันขึ้นแว่นตา กินกาแฟ กินกาแฟ ตอนเที่ยงอยากกินกาแฟ เฮ้ย เมีย กินกาแฟดำ อายุเริ่มหลายก็กินกาแฟดำ เขาบอกกินกาแฟดำมันดีต่อสุขภาพ คอฟฟี่เมท น้ำตาลอย่ากิน เขาบอกว่าอย่างเงี้ย อันนี้บ่กินก็ได้น้ำตาลนั่น ใส่คอฟฟี่เมทน่ะ บ่เป็นหยัง แต่ว่าขอหน่อยหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวนี่ ต้องใส่ชูรส ชูรสขาดบ่ได้ คันบอกว่า กับข้าวไม่ใส่ชูรส โอ้ย บ่กินนำเด้อ แซ่บก็บ่แซ่บ <laughs> อีหลี อีหลี ชูรสนี่คักอีหลี มันต้องใส่ บ่มีนี่เซาเฮ็ดเลยกับข้าวน่ะ แม่นบ่ <laughs> เป็นบ้าหัวอยู่ผู้เดียว <laughs> โอ้ย เดือนนี้เฮ็ดงานอยู่จักมื้อ เขาแพลนให้ 10 มื้อ เดือนก่อนเฮ็ดอยู่ห้ามื้อ โอ้ย ขี้มูกแตก กินมาม่าอ้าง บ่มีหยัง มาม่า ซื้อมาจากเซเว่น อันนี้เป็นตราของเซเว่นเลยเนี่ย เห็นบ่ เซเว่น เซเว่นญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเซเว่นเมืองไทยสิมีบ่ มันแซ่บอยู่ รสชาติก็โอเค มันมีเนื้อเด้ล่ะ เบิ่งทางในน่ะ มีเนื้ออยู่ มีเนื้อ มีผัก แล้วบ่ได้เว้าให้มาม่าไทยดอก มีแต่เส้นกับเพื่ออันน้ำซุปเนาะ อันนี้ก็มีเนื้อ มีผัก มีหยังให้อยู่เด้ล่ะ แต่ว่ากับเจ้าของก็บ่ได้สายราเมงเนาะ ราเมง คนญี่ปุ่นว่าราเมง เส้น สายเส้น แบบ ขี้มูกก็ไหล มูกก็ไหล กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน อย่ากินหลาย เงินหน่อยๆ กินหน่อยๆ ประหยัด ประหยัด บ่ประหยัดอยู่บ่ได้เด้ มันฮอดสิ้นเดือน บอกเจ้าของ บ่ได้บอกไผดอก ไผบ่ฟังก็ซ่างดอก เว้าผู้เดียว ผู้เดียว กินผู้เดียว ก็แซ่บอยู่ มีแฮงอยู่ หิวๆ ก็กินก็แซ่บ อยากมารายงานตัว หายไปเป็นอาทิตย์ คิดฮอดคือเก่า อยู่เฮือนนี่ล่ะ อยู่ห้องคือเก่านี่ล่ะ คนต่างแดน กินมาม่า เท่านี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้ มื้อใหม่จั่งมาเว้ากันใหม่ คิดฮอดคือเก่า <laughs> คิดฮอด